เอาตายเอ้ยมีตัวนึงผมเน็ต
มึงเห็นนี่ ตาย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 
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วหลังหินน็อกตัวหนึ่ง
โอเค
ไปไป
ดูแล้ว
ขวาน็อกหนึ่งขวาน็อกหนึ่ง
โฟกัสขวา
ขวาน็อกหนึ่งแล้วหลังตัวหนึ่งจะน็อกแล้วน็อกสองขวาน็อกสอง
ตรงไหนโอเคมา
ขวาน็อกสองตรงที่กู enemy
ซ้ายหินตัวนึงหินตัวนึง
เนี่ย
กูมาซ้าย
เข้าหัว
มาไปที่มาเดินสามเลย
บาก้าฮัลโหลเจอกัน
แบบไม่มาพี่วันนี้
อ้าวเหรอ
ใช่
คิดถึงบาก้าเลย
ได้นะ
พี่แบงค์บอกไม่ต้องมาคิดถึงกู
ขอบคุณดาว 20ดวงด้วยครับ
ไม่ต้องมาลากกูอ่ะ
ให้ผมฟาร์มโรงเรียนเลยได้ปะวะไม่มีใครเลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้เบียร์ต้องเอารถมารับพวกกูเข้าโป เอองั้นฟาร์มไปก็ได้แต่พวกกูฟาร์มช้าถ้าเป็นอย่างนั้น
มันอยู่กลางวงด้วยดิมาเอารถไปดิเอ้า ชนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
รถยังไงวะ
เดี๋ยวฟาร์มนี่ให้
เข้าโพ
มาใครมาเอารถไปหน่อย มากล้องมึงเอารถไปรับเพื่อนดิเดี๋ยวกูไปฟาร์มทางนู้น
ช้าเลยช้าจัด
อืมช้าจัดเลย
เข้าวงเรา
แป๊บนึงแป๊บนึงค่อยคิด
ตามก่อน
เอารถไปคันนี้เดี๋ยวรถไม่มี
ฟาร์มก่อนค่อยคิดต้องดูเวลาด้วย
บักกี้ ไม่บักกี้ไม่เห็นเหรอ
อย่าเหลือเกมเดียว
thank you thank you เดี๋ยวพี่เอง
เหลือเกมเดียวก็มันปิด stream แล้วกูว่า
ไม่หรอกมันต้องเป็นชั่วโมงด้วย
ทุกวันนี้กูคิดว่ามันอะทุกวันนี้กูคิดว่ามันเป็นนารูโตะไอ้เหี้ย ว้าแยกเงาพันล่าง
ยามเนี่ยนะพร้อมนะ
ไปที่รถเลยไอ้ อ่ะ
เหี้ยที่กูไปM7โหหลอกลวงไอ้สัส
ไม่ได้คนสี่
ในกาใครวะเนี่ย
ไม่ เอาแล้วไม่เอาแล้วลืมบอก
โอเคพี่
บ้านแม่งหลอก
เจอกันที่ไหนครับ
รับแปด
อ๋อแปดแปด
แปดมา
เอาหัวโล้นนะครับ
กูต้องรับมึงก่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่อยากขึ้นไปสูงด้วย อันตรายไปด้วยกล้อง
กูจอดแค่หมู่บ้าน
กล้องมันได้ยินกูปะเนี่ย
เอ้ามึงไม่มีรถเหรอ
บอกกูมีมอไซค์กูจะนั่งเข้าไปกับมึงไง
ได้ชอบนะ
ไม่ชอบเลย
ไปนึงไปนึง
โอกาสให้ไอ้คนหนึ่งดิ
ไม่ได้ครบไม่ได้ครบ มีปะ
ไม่มี
ไปมาข้างหน้าตามมา ในหลุมถ้าเป็นชาร์เปอร์จะอยู่แค่คนเดียวนะ
แล้วมีรถเพิ่งออก
มีรถออกมีรถออก buggy ขับออกไป
หลุมมีใช่ปะหลุมหน้าเรา
ไม่รู้นะตอนแรกมันเลี้ยวมา
ไม่รู้ไม่รู้แต่ถ้ามีอ่ะจะเป็นชาร์เปอร์แค่คนเดียว
เบียร์เจอมันถ้าเบียร์น้ำมันอ่ะ
เหมือน buggy เขาเลี้ยวไปเติมไอ้นี่แล้ววะ บ้านร้อยศพอะ
เบียร์มันไม่มี
อ่าใช่ใช่
เราวงก็ได้ก็มันมีค่าเท่ากันเลยวะตอนนี้
หลุมหน้าว่างนะหลุมใกล้เราคือมาฟ้านะ
อืม คนแรกถ้าจะขับไปขับวนปาดก่อนได้นะ อย่าเพิ่งทิ่มมามันจะทิ่มไม่พร้อมกัน
จะเล่นตรงไหนเอาบังเล่นหน้ากำแพงเหรอ
ป่า ดูเฉย
มันรับเขาบ้านจู่รับเขา
เออนั้นปล่อยเลยกล้องโฟกัสทางนี้เลยมึงดูตรงไหน
เพราะว่าตายอีกหนึ่ง
กูดูเอ้ยขนาดบักกี้
มาข้างบนมักเหลืองมา buggy ขับขึ้นมาบนหัว
ไปแล้วบักกี้ไปบักกี้ไป
เต็ม มีรถมาทิ่มเราปะ
ใช่ไหม
มาทิม อย่างวะ
เติม
รีบเอารีบเอารีบเอา
เดินเดินเดินอยู่
โอเค
ไอ้รอนะ
ตาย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 เอาดิ
สวยเอาเน็ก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 
หมด
กูกลับเข้าก่อนไปเก็บยาก่อน
ตัวเบียร์ดูอยู่ไอ้
เฮ้ยมีรถขับมา
แค่หน้าเนินเรา
Watch out!
ตรงไหน
หน่อย
โอเค
โอเค ไปไหน
ห้องน้ำ
มันกลับลงหลุมอ่ะ ห้องน้ำนะ นี่มุมยิงว่ะ
เฮ้ยตามเลย
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว อย่างนั้นมันก็ช่วยยิงหลุมอ่ะถ้าหลุมออกอ่ะ
ตรงนี้
หน่วงสัก รับขวาแล้วให้เคลียร์นะเว้ยขวาห้องน้ำกับหลุมมึงรับให้เคลียร์เลยแล้วโฟกัสเล่นง่ายมาก
แล้วคิวมาห้องน้ำ
สวย
นับไปเลยกล้องสโคปกูไม่ไกล
รอ
กล้องโฟกัสหลุมได้แล้วเพื่อน20วิ
เดี๋ยว
รถเรา
มึงจะเล่นไหน
เล่นข้างล่างเล่นข้างล่างรับน้ำรอเลย
พี่ดิผมจะแปะ
ไอเบียร์เราอย่าให้มันข้ามอย่าให้มันเข้าตรงมักส้มอ่ะมักเหลือง
ไปก่อนได้ไป แปลกก่อนเลย
เออ
เฮ้ย
เอ้าเชี่ยคุณเนาะ
ระวังเนาะ
มาคนอื่นชุบได้ปล่อยไอ้เข้าไปเร็ว
ชมหน่อยชมหน่อยชมหน่อย
หลามีว่ะ
อุ้ยโห
กล้องมาเร็ว
บนหลัง
กำลังพี่กำลังวิ่งอยู่ อย่างน้อยเรายิงฟรีก่อน
เขามานะ เว้ยเขาตรงนี้มีนะเว้ย
Enemies ahead!
ให้ดูว่ามันอาจทิมกูก็ได้ แสงจอต่อไปสิ
ขับมาแล้วนะ
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวกูสโมองเอง
ขับแล้วนะ เขาขับออกขวาไว้เพื่อน
ขับมาไหน
Enemies ahead!
ไปขวาหมดแล้ว
โอเคโอเค
ซ้ายมีรถจอดต้อง
เขาไปขวาหมดแล้วเขาออก
Watch out!
เฮ้ยห้องน้ำจะข้าม
เดี๋ยวเราไปตั้งบังเกอร์ได้
วิ่งแล้ว
กูดูตรงนี้นะ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตอนกูหน่อยขวามาขวามา หลังหินตัวหนึ่งห้องน้ำออกแล้ว หลังหินวิ่งห้องน้ำ
ไม่เหรอ
พี่ดียิงไปพี่ดีผมช่วยเพื่อนก่อน
เอารถเข้าไปเอารถเข้าไป
ขวาหลัง
สองคนเอารถเข้าไป
กลัวเราเสียไปนะ ไอเบียร์ไอมากล้องไหนมากล้องไหน
น็อกน็อกน็อก
ไอเข้ามาเดี๋ยวโมกล้องไหน
โอเคโอเค
ปาสโมแปลกให้เข้าแล้วมา
โอเคโอเคพี่ดีผมไปกับพี่กัน
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวร้อย
โอเค
ไป หลังยังมีอยู่นะ
ต้องยิงซ้ายไปดิซ้ายอ่ะ
ไอ้เราเล่นหินนะ เดี๋ยวหินฝั่งซ้ายนะ
รถลึกไปนะ
ไปลึกไปลึกไป
ถอยมาถอยมาถอยมา
รถเรายังเซฟได้อยู่
ขวาเราตายไปแล้ววะ เบโดลาสไปแล้วนะ
ก็ส่วนเหลือ2แม็กว่ะ
เดี๋ยวกระสุนเหลือ25 นัดทับศูนย์
จะหมดแล้วเหมือนกัน
แบ่งไปเครื่องกูร้อน
ค่อยๆเล่นแล้วค่อยๆเล่นแล้ว
แบ่งมากู40มาเอาได้
ไอ้เลยให้ไอ้เลยกูมี M7
ไอ้ข้างหน้าเรามีนะกูบอกไว้ก่อนตรง
พี่ดิ
mark ส้มมี
สายเล่นไม่ได้สายไม่ได้ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
ไปพิงได้นะเว้ย พิงได้นะ
กล้องบอกมักส้มมีไอ้
mark ส้มมี mark ส้มมีไอ้ตัว
ได้พี่ไปตรง airdrop นะ
ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวละพี่ระวังข้างหน้า
พิงได้เราต้อง
โดนซ้ายยิงว่ะ
มึงฟังกูนะเดี๋ยวเข้
พี่ผมมาเล่นกับพี่ได้ปะ
ามาตามมิ่งที่กูบอก
รอเข้า
ได้
พร้อมวง
มา
โอเคแล้วนึงดึงน้ำก่อนเดี๋ยวไป
ขึ้นมาก่อนได้เดี๋ยวพี่สโมคให้ไปตรง
ต้องเอารถจิ๊บไปหน่อยดิก็เอารถจิ๊บเวลาเคลียร์
มา
นี้ไปตรงนี้
กล้องเอาจิ๊บละ
ก็เอารถจิ๊บไป
ตรงไหนตรงไหน
เบียร์ไปกูเบียร์ไปกู
เบียร์เรา
เทียบแบบนึงนี่ตรงนี้
ไปไปเลย
บังไหน
นี่ไงตรงที่ mark นี่ไงอยู่ในวงแล้ว
บั
รู้แล้วว่ามา
เนี่ยตรงเนี้ย
งซ้ายบังซ้ายบังซ้าย
ให้บังไหน
บังซ้ายบังซ้าย
บางขวาปิดขวาเราโดนแค่ขวา
ปิดขวาก็ได้อ่ะ
ไม่มี smoke แล้ว
ไม่ต้องรีบเข้านะไม่ต้องรีบเข้า
ยิง
รู้
เฮ้ยรับเอา
รอ
แล้ว
รับขวาให้หมดก่อนก็ได้
ให้ขวามานะเว้ยตรงนี้
จ่ายช่วยเล่น
เฮ้ยกล้อง smoke ปิดก่อน
โอเคพี่
smoke ปิดก่อน
กูดูให้
smoke ปิดตรงที่พี่มาก่อน
กูโฟกัสอยู่เดี๋ยวกู
โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
รอเข้าพร้อมวงนะเว้ย
เราต้องไปแล้วนะ
เฮ้ยมันอ้อมหลังมา
มันมานะ
ตรงไหนไม่ดีอยู่ไหน
ตรงหินตรงหิน
อ๋อตายเอ้ยมีตัวนึงผมเน็ต
ตรงหินนี้ ตาย
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วหลังหินหลังหินน็อกตัวหนึ่ง
โอเค มา
โฟกัสไปโฟกัสไปโฟกัสไปโฟกัสขวาให้เล่นไปเล่นกันไปเลย
ได้ซ้ำอีก
หลุมล็อกหลุมล็อกหลุมล็อกกลางหลุมวิ่งกลางหลุมวิ่งกลางหลุมวิ่ง ในควันในควันในควันถนน
รัดนะรัด ตอนไหนอะ
ซ้ายมา
ควันกลางควันกลางควันกลาง
บักกี้สตาร์ทออกว่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันตาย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 หลังเคลียร์หลังเคลียร์
โอเคโอเคสวย โฟกัสขวา
ต้องไม่
จะน็อก
โฟกัสขวาซ้ายเคลียร์แล้วโฟกัสขวา
โอเคโอเคโอเค
ไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ขวาน็อกหนึ่งขวาน็อกหนึ่ง
โฟกัสขวา
ขวาน็อกหนึ่งแล้วหลังน็อกตัวหนึ่งจะน็อกแล้วน็อกสองขวาน็อกสอง
ตรงไหนตรงไหนโอเคมา
ขวาน็อกสองตรงที่กู enemy น็อกสอง
จะเอาไหม
ไม่เห็นตัวแล้ววะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นไม่ได้ซ้ายเดี๋ยวมันดันขึ้นมา
โอเคอ่ะเอาตรงกล้องอยู่ในวงตรงกล้องอยู่ในวง
ไอ้ยิงโดนนะใต้รถอะ
ใต้รถเบียร์น็อกไปแล้วไอ้เบียร์ยิงน็อกไปแล้ว
ตรงกล้องอยู่ในวง
ไม่ซ้ำได้ไง
ไม่ไปทำบังเกอร์ปีนพ้นหน่อยดิมาทำบังเกอร์ได้ตรงกล้องอ่ะ
ดูไปเปล่ากล้อง
ไม่ตรงกล้องอยู่ในวง
ค่อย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 เล่นค่อยค่อยเล่น
มันชุบแล้ว
ค่อยๆให้เขาตีกันไปก็ได้
โอเค
ดีกว่าเราไปเสียคน
งั้นกู smoke ปิดกู smoke ปิดมันกู smoke ปิดมันแล้วมันโดนหลังยิง
เฮ้ยขวามีขวาวงมี ตายได้แล้วน้องวงตายน้องวงตาย
ม
ตายแล้ว
29ตายทางซ้ายตัวหนึ่ง
โอเคดูขวาอยู่
ลูกกูจะหมดแล้วนะ เออกู smoke บังมันอยู่กู smoke บังมันอยู่กล้องกูจะคานเข้าวงแล้วนะ
โอเค
แล้วพยายามมองมันอยู่นะ
พี่ค่อยเล่นนะพี่ค่อยๆเล่นนะ
มันหมดแล้วป่ะ
วงเรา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 
วงเรา กูถอยกลับแล้ว
พอตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซน
เบียร์ เรากลับว่ะ
กล้องมีลูกอะไรเหลือมั้งวะกล้องลูกกระสุนกูจะหมด
เอา7ไป07ไปอ่ะกูเอาทิ้งให้เอาเขียวมาให้กู
อย่ามาคานใกล้กูนะ
เดี๋ยวไม่มีแล้วกล้องไม่มีมานานแล้ว
โอ้ยสัตว์ ขี้เราเอาคุยหมดเลยนะ
เออ
เบียร์ตรงมันโล่งไปว่ะเบียร์ตรงกูได้
ไม่เอารถมาบังไงเหี้ย
กูต้องปาดเช็คกว่าเฮีย
กูจะขยับรถนะรถอยู่นอกวง
ไปที่ฟังผมนะตรงนี้มีตัวหนึ่งว่ะตรงมักส้มอ่ะ
ไอ้เฮียทันปะวะ ไม่มีซ้ายเคลียร์แล้วซ้ายเคลียร์แล้วเหลือแค่ข้างหน้า
Enemies ahead!
เราต้องเอาแชมป์อ่ะต้องนิ่งๆเลยอ่ะ
ขวา
เราอย่าหาเขา
เอ้ยไอ้เอ้ยไอ้
นิ่งแล้วผมนิ่งแล้วผมนิ่งแล้ว
งั้นไอ้คานไปกับพี่สองคนไปดักด้านหน้าปะ
มาวิ่งกัน
อย่าไกลนะพี่อย่าไกลไปนะ
แค่
ถ้าจะคานซ้ายซ้ายออกมาด้วยกันหน่อยนะ กาขวาไว้แค่คนเดียวพอ
ได้พี่
พุ่มหญ้าพี่ดีแค่พุ่มหญ้าพอ
ไปกล้องไปงั้นไปกูกักให้
ระวังตรง นี้ระวังตรงนี้ไอ้
Enemies ahead!
ลึกตัวนี้ไม่ได้
ตรงนี้
เดี๋ยวล็อก
แล้วพี่ดี
อยู่ในวงใช่ใช่ใช่
กลางก่อนนะกูขับไปตรงนี้ก่อน
เออกูล็อกขวาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูดูขวาให้ไม่เห็นเลยไม่รู้หมดหรือยัง
ให้ผมขับมาจอดเฉยๆ ทางบาง ขวาไม่อยู่เบียร์ขวาไม่หมด
เหลือห้าคนเหลือห้าคน
เหมือนใจหินตรงลักกี้วะพี่
บักกี้บักกี้ออกซ้าย พี่รอพี่รอ
ตาย
สวย
รอ
เหลือสี่คนเหลือสี่คน E29 ไม่ครบ E29 ไม่ครบ
เหี้ยกระสุนแล้วโย18 นัด
โอเค
ไอพี่ว่าไอเปลี่ยนจุดดีกว่าว่ะมันรู้จุดไอแล้วนะ
ไม่ผมมองเห็นมันก่อน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปด้วย
มั่นใจเลยมั่นใจเลยนิ่งนะไม่ต้องตามหาเขาเราอยู่ในวงรอวงปิด โฟกัสเป้าหน้านะโฟกัสเป้าหน้า ให้เขาบวกกันเหลือ AF เหลือ AF
น็อกหนึ่งนะเจอาเหลือสามเหลือสาม
มาสามมาสามมาสาม
เหลือ AF
เหลือสาม
วิวดูให้วิวดูให้กูเห็น กูรอดูให้
พี่ต้องเล่นตรง นี้ว่ะไอ
Enemies ahead!
ล็อกให้หน่อยนะ
ไอ้อย่าลึกไปนะ
เออไม่ไปดีกว่า
เขาอยู่ขวาผมทางอีทางอี
เบียร์สโมกรถกูหน่อย
ขวาหนึ่ง
กระสุนจะหมด
เดี๋ยวกูชี้เป้าให้ไอ้เบียร์ smoke รถกูหน่อยเด็กแค่ได้คนหนึ่งอะใครมี
สโมกไม่ได้สโมกไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้
ไอ้ปะไอ้ขอนะลูกหนึ่ง
สมองแล้วสมองแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ นั่นผมบิวดูรถให้
หมดแล้ว
จริงๆ
ไงว่า
หมดแล้วนะ
นอนโฟกัสเลยก็ได้กล้องไม่ต้อง
โอเคได้
ไปดูแล้ว
กินยาน้ำไปไอ้ มีอีกปะเนี่ยไม่มีเดี๋ยวแบ่งให้
กูเห็นแล้วตัวหนึ่ง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วพอแล้ว
กูเห็นตัวหนึ่งแล้วอยู่ขวา
ตรงไหนเบียร์
นัดเดียวน็อก
สวยสวยไอ
พอใจเย็น
รอ
มาซ้ายไอมาซ้าย
ใจเย็น ซ้ายหลังหิน
เฮ้ยซ้ายหินตัวนึงหินตัวนึง
เนตกูเนต
กูมาซ้ายกูมาซ้ายกู
ไป
เข้าหัวเข้าหัว
มาซ้าย มาไม่ดีมาเดินตามสามเลย
ไป มันแยกกันอยู่
มาตามอยู่ตามอยู่
ไป
เข้าหัวอีกหนึ่ง เข้าอีกหนึ่ง
Enemies ahead!
สองตัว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 
เหลือตัวเดียวเข้าหัว
ตัวนึง
หมด
สองตัวแล้วสวย
สวยเพื่อน
อยู่ที่น้องช้าครับคุณครับก็ผ่าน
เฮ้
ไปลูกกระสุนกูแม่งโคตรเกลือเลยสัตว์
ที่ถ่ายกูหมดเกลี้ยงเลยไอเวน เฮ้ย ไก่อีกแล้ว เอ้ยตายเอ้ยมีตัวนึงผมเห็น
ต้องเห็นนี้
ตาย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 
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วหลังหินหลังหินน็อกตัวหนึ่ง
โอเค รู้
ไปไป
ขวา
แล้ว
ไปโฟกัสขวา
น็อกหนึ่งขวาน็อกหนึ่ง ขวาน็อกหนึ่งแล้วหลังตัวหนึ่งจะน็อกแล้วน็อกสองขวาน็อกสอง
ตรงไหนโอเคมา
ขวาน็อกสองตรงที่กู enemy น็อก
ซ้ายหินตัวนึง
ไปหลังหิน
เนตกูเนตกูเนตไปกูเนตไป
กูมาซ้าย
เข้าหัวเข้าหัว
มาไปที่มาเดินสามเลย
ตายตายตาย